อืม ตอนแรกอ่ะป๊าคือเหมือนแบบว่าเหมือนสถานทูตจีนอ่ะจะส่งมาให้ป๊าฉีดใช่ป่ะแล้วเป็นซีโนแวคทุกคนแบบ ทุกคนแบบที่บ้านในกลุ่มไลน์โยนยาไปรอก่อนเดี๋ยวมันก็มีตัวที่ดีกว่านี้คือป๊าอยากฉีดมากแบบอยากฉีดที่สุดในโลก ปีทองทุกคนบอกว่าปีทองอ่ะทุกคนเนี่ยพอบอกว่าปีทองอ่ะพอรู้สึกว่ามันมีอะไรเข้ามาเยอะใช่ไหม รู้สึกว่าต้องระมัดระวังตัวเพราะว่ายิ่งปีทองมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันทำให้เราแบบ แบบเหมือนป่วยอะไรประมาณนั้นอ่ะเอาละ โควิด กลัวแล้วเนี่ย ทุกคนหนูอยากหนูอยากไปฉีดวัคซีนแล้วอะ เมื่อไหร่อ่ะ ฉีดวัคซีนอะไม่อยากมากลัวแบบนี้แล้วอะน่าเบื่อใช่ไหม ทุกคนก็อยากฉีดวัคซีนใช่ไหม อยู่นิ่งๆให้แคปหน่อยโหคุณก็รู้ถ้าคุณมาดูไลฟ์เราเนี่ยเราไม่เคยอยู่นิ่งเราจะโวยวายตลอดเวลา <coughs> บินไปอเมริกาไม่มีเงินหรอกนะ ไม่ได้รวย ต้องเฝ้ารอต่อไป นั่นแหละ เดี๋ยวพ่อหนูก็จะไปฉีดแล้วไปฉีดของอะไรนะ แอสตรา อืมตอนแรกอ่ะป๊าคือเหมือนแบบว่าเหมือนสถานทูตจีนอ่ะจะส่งมาให้ป๊าฉีดใช่ป่ะแล้วเป็นซีโนแวคทุกคนแบบ ทุกคนแบบที่บ้านในกลุ่มไลน์โยนยาไปรอก่อนเดี๋ยวมันก็มีตัวที่ดีกว่านี้คือป๊าอยากฉีดมากแบบอยากฉีดที่สุดในโลกแล้วก็โทรมาบอกว่าเนี่ย น้องวีถ้าจะไปฉีดเนี่ยต้องกินน้ำเยอะๆต้องห้ามขับรถนู่นนี่ คือตอนนี้คือเป็นห่วงป๊าก่อนป๊าจะไปฉีดแล้วจะไปฉีดของแอสตรา ตอนแรกเขาจะไปฉีดซีโนแวคไงก็เลยแบบ อย่าเลยป๊า คือ ที่ไม่ให้เขาฉีดเพราะว่ารู้สึกว่าอ่านคือก็ดูข่าวแล้วรู้สึกว่าคนที่แบบอายุเยอะแล้วมัน มันสุ่มเสี่ยงค่อนข้างเยอะเลยรู้สึกว่า ไม่อยากให้เขาไปฉีดอะไรเงี้ยอืม คือผลข้างเคียงมันก็ข้างเคียง <laughs> ผมผลข้างเคียงเคียงที่เคยเห็นมามันก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวก็เลย ทุกคนก็เลยไม่ให้ป๊าไปฉีดนะคะก็เลยตอนนี้ไปลงทะเบียนแอสตราแล้วเรียบร้อยของป๊าละ คือรู้สึกว่าถ้าเป็นเราไม่รู้ว่ายังไม่รู้ยังไม่น่าจะจำไม่ได้ว่า คนที่เป็นวัยรุ่นแบบไปฉีดซีโนแวคแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด